สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆนะคะมื้อนี้เจอกันที่ครัวเจลอตเตอรี่คือเก่านะคะคุณผู้ชม วันนี้แม่หมูจะพามาเบิงเจลอตเตอรี่เฮ็ดอีหยังนะคะคุณผู้ชม
ใส่เข่ากลับไปกลับมาเห็นบ่
โอ้ข้าวดำ
ใช่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่แม่นบ่เจ
แม่น
ค่ะ เอาท่านผู้ชม มื้อนี้นะคะ แม่หมูจะพามาเบิงเจราชบุรีนะคะ เพิ่นบอกแม่หมูมา
ว่าไหน
ให้จองลอตเตอรี่นำเจลอตเตอรี่ บ่แม่นจองดอกคุณผู้ชม เพิ่นบอกว่ามีเท่าใดเอาให้หมด แต่ว่าเพิ่นบอกแม่หมูว่าจังซี่เด้เจ
ว่า
บอกให้เอาเงียบๆ
มันบ่เงียบเด้บัดนี้
แม่นบ่ มันบ่เงียบอยู่เนาะเจเนาะ คันได้ลงคลิปแล้วบ่เงียบเด้
มันบ่เงียบเลย
เพราะว่าเจราชบุรีเพิ่นว่าเลขเพิ่นมันบ่เข้านะคุณผู้ชม เพิ่นก็เลยบ่ปล่อยงวดนี้ค่ะ แต่ว่าแม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเลือกแต่ลอตเตอรี่นำเจเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็เลยให้แม่หมูมาเอาลอตเตอรี่ให้นะคะ
เพิ่งเข้าบ้านมาแม่หมูก็หัวตะบอก
ค่ะ
ก็บ่ทันรู้ว่าเลือก
ก็เลยจะมาเอา จังถ้าเบิ่งนำกันนะคะคุณผู้ชม
แม่น
ว่าเจราชบุรีสั่งแม่หมูมาโตใดเนาะคะ แล้วมื้อนี้นะคะ บ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นมีตัวเลขแนวทางจากเซียนโอเล่มาให้นะคะ เพิ่นว่าเลขวิ่งเลขติดเดินดีนะคะคุณผู้ชม จังถ้าไปรอเบิ่งนำบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าเพิ่นมาไป เอาคุณผู้ชม สิพาออกย่างไปเบิ่งให้เจเพิ่นเฮ็ดหยังก่อนเนาะค่ะ อันเด้บ่าวเฒ่าแหม สวัสดีค่ะ บ่าวเฒ่า เอ้า เจ้าคือย่างหนี ว่าอิหยังเกาะ
เอาเดี๋ยวรอก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเจเพิ่นออกมานำก่อน
ว่าเลขติดอิหยังเกาะของเซียนโอเล่บ่
เลข
เลขหลัก
เลขเด่นเดินดี
ค่ะ
เซียนโอเล่
เอาค่ะผู้ชม ไผมีตัวเลขดีตัวเลขเด็ด ถามาจับใส่ของเซียนโอเล่เบิ่งนะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็จะพามาเอาลอตเตอรี่เด้อ ได้บ่าวเฒ่า เจราชบุรีเพิ่นสั่งมา ค่ะ ว่าให้เอาเงียบๆ ว่าซั่น ตัวเดียว มาเบิ่งก่อนว่ามันจะเหลือบ่ลอตเตอรี่ เจลอตเตอรี่ เอาท่านผู้ชม
แม่หมูว่าไอ้เอียงกับแม่หมูออมๆ
ท่านผู้ชม
ได้เขา
ใส่เขา เออ เอา
อ่ะเจ
แม่หมูย่างไปแล้วท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นมีหยังก่อน เจ แม่หมูเพิ่นมีหยังก่อน เพิ่นว่าหยังก่อน
สวัสดีค่ะ เจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บุ้ย กล้องผมแหม นางแมวตัวเนี่ย ป้าดคือเซ็กซี่แท้เจ
ฮ้อน
เออ ลืมสังเกตเบิ่ง
พูดหน่อย
ฮะ
ป้า
นางแมวมาเนี่ย
บ่เจ๊ก็ใส่ไปซะเลย อันย่างเขาแน่อันห้องเอาคืออยู่นี่ก็ได้สูบออกมาเลยมานี่
นางแมวยั่วหยังล่ะเจ๊
นางแมวยั่วสวาดมัน
ยั่วสวาด
สเวต
เจ
ฮะ
มื้อนี้ เจ๊จากราชบุรีเพิ่นสั่งแม่หมูมา ให้มาเอาลอตเตอรี่นำเจ๊ ตัวนี้มีเท่าไหร่เอาหมด
เอาเจ๊
มีพอ 30 ใบบ่เจ๊
ก็บ่ล่ะเนาะ มันแผงน้อยๆนึง
เดี๋ยวมาทางพี่
โอ้ย เจ๊ว่าสิไปอัน
ว่างก่อน ว่างก่อน
คือตะแกรงอยู่นั่นแหละ
ตะแกรง
อันไหนก็
ฮะ
ยังก็แม่หมูคือส้มคือตื่นเต้น อ่ะ มันยังไปอยู่ข้างๆเจ๊ด้วย จะประกบ โอ้ย ไอ้กันมึงดู เลข 0 2 เลข 0 บ่
ไข่เป็ดไข่ไก่บ่แม่หมู
เอาไข่เป็ดไข่ไก่
แม่หมูก็จะเป็นไข่เป็ดดอก
เดี๋ยวเจ๊ เอาหันมา
หันข้าง หันข้างลูก อย่าหันตรง
นางแมวยังก็เจ๊
นางแมวยั่วสวัส
เจ๊หันหน้ามาพี่นะ นางแมวยังก็
แม่หมูกับพาแม่เว้าไปทั่วทีป
หันหน้ามาพี่
โอ้ย เอา จักจะเอาจังใด มา ไปเบิ่งนำกันค่ะ
เพิ่นคุยยังกัน คุยยังกันก็
อันไผคุยอยู่ในนั่น
เออ
อันแม่ อัน
บ่าวเฒ่า
ลอตเตอรี่
เอาเงียบๆๆ
เอาเงียบๆ
แม่น
เจ๊
เพิ่นบอกแล้ว
เพิ่นมีแต่ว่าเอาเงียบๆ แต่ว่าสิรู้เบิดแล้วล่ะ แต่ว่าเจ๊ก็บ่รู้ว่าตัวใด เพิ่นว่า
เอาเงียบๆ เอาเงียบๆ
เพิ่นว่าเจ๊ลอตเตอรี่
เจ๊ราชบุรี
แม่น
สั่งลอตเตอรี่ เพิ่นก็บ่ทันละบอก
แม่หมูไว้แถวลอตเตอรี่
ค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมไป
เพิ่นบอกว่าอย่าบอกไผ
อ๋อ
จ้ะ เพิ่นว่า
สั่งนำเจ๊นี่ล่ะ แต่บ่รู้ว่าตัวใด
เอาไปเปิดเบิ่งดูเจ๊ มันมีบ่ มันสิมีให้เพิ่นบ่
เมนูหยังล่ะท่านผู้ชม มื้อนี้คือขึ้นหม้อขึ้นไฟไปแล้วเจ๊
ฮะ
เมนูหยังล่ะ
เจ๊ว่าสิแกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม เห็นปลายังอยู่ในตู้เย็นเสียดาย
เอา
แกงทางในก็แกง ทางนอกก็สิเฮ็ด ตำบักหุ่งก็สิตำ
ข้างนอก เอา อันนี้เด้
ฮะ
หมูนี่ไหม
อาจารย์ก็ย่างหั่นล่ะ แต่บ้านเจ๊เห็นอันปลาก็เลยว่า
ปาดหมดกัด
หมูย่างอีกแล้วท่านผู้ชม ตำบักหุ่ง
<laughs> ตำบักหุ่งคือเก่า
เอามาเบิ่งนำกันค่ะ
นี่ล่ะ
เพิ่นเอาตัวใดเกาะ
เงียบ
เงียบๆ ว่าซั่นท่านผู้ชม เอา
41 มีบ่
ข้อยก็บ่มั่นใจได้อแม่หมู
เพิ่นเอาตัวกลับนำบ่
นี่เด้ นี่
โอ้ย มันมืด
41
อัดคือหลายแท้ล่ะ
ดึงมาหมดเลยเจ๊
โอ้ย มันมีเท่านี้หนึ่งได้อแม่หมู ห้าใบหนึ่งดิ
เอาบ่มีจัก 10 จัก 20 บ่เจ๊
บ่ นอกจากเอานำลูกสาว
ที่จริงอ่ะ ถ้าบ่มีไอ้ไผเอา บ่าวเฒ่าก็จะเอาอยู่ที่ 41
โอ้ย แล้วก็ 14 มีเท่าไหร่เอาหมด
เออ เพราะว่า เพราะว่าบ่าวเฒ่าฝันว่าเลขออก 14
บ่
เออ มาฝันย้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เจ๊ราชบุรีแล้วรับ แล้วเหมาอ่ะ
แม่นค่ะ
เหมาแล้ว
เหมาแล้ว
เหมาแล้วบ่
เหมา
เอาเบิดนี่บ่แม่หมู
แม่นค่ะ เอาแต่ 41 14 นี่แหละค่ะ
เจ๊ราชบุรี
แต่ว่าเลขอัน
มีเท่านี้ล่ะแม่หมู
นี่บ่
มันเบิดแล้ว
เอานี่ค่ะท่านผู้ชม
มีอย่างละค่ะ
เจ๊ราชบุรีนะคะ ได้แค่ห้าใบเด้อเจ๊
ได้แค่ห้าใบหนึ่งบ่
ค่ะ
ได้อย่างละส่ำนี่แหละ
ที่จริงเพิ่นว่าถ้ามีเท่าไหร่เอาหมดบ่
แม่นค่ะ มีเท่าไหร่เอาหมด
มีเท่าไหร่เอาหมด
ค่ะ
เอามื้อนี้แบบเจ๊กำลังดังไฟ
แม่น
จะย่างหมูหรือแกงปลาค่อ
ได้ทั้งหมดแปดใบ
แกงที่กินเล่นซื่อๆ อันนี้สิเฮ็ดอีหลี
อะไรจักใบของเพิ่น
ทั้งหมดแปดใบ
แปดใบจ้า
ค่ะ 41 ได้ห้าใบ แล้วก็ 14 ได้สามใบ
ที่จริงเพิ่นว่าเอาจะได้ซื้อให้เพิ่นอีกบ่เนี่ย เพิ่นว่าเอาอย่างละจักใบ
เพิ่นก็บอกว่าเอาของเจ๊มีเท่าไหร่เอาหมด
เอาแต่ของเจ๊มีเท่าไหร่
เอาแต่ของเจ๊
นึกว่าเพิ่นให้ฝากซื้อแผงเงินนำ
ค่ะ
เอาแต่ของเจ๊
เดี๋ยวจะถามเพิ่นอีกอยู่ว่าเพิ่นจะเอาอีกบ่
เอา
จ้ะ
นี่ครับ ของเจ๊ราชบุรีนะ เพิ่นเอา เพิ่นสั่งแม่หมู 1441 เอาหมดว่าซั่น แผงเจลอตเตอรี่
อุดหนุนเจลอตเตอรี่
ค่ะ ขอบคุณ
อ้าว มื้อนี้เห็นลอตเตอรี่งามอยู่ใบหนึ่ง เจดึงให้ผมนะใบหนึ่ง
อันไหนคะ บ่าวเฒ่า
647 นะ เจเป็นเออๆ ที่พี่น้องมื้อนี้
เออ แม่นอยู่
เออ เป็นเออๆ
โอ้ มีชุดหนึ่งค่ะบ่าวเฒ่า
เอาคู่ติ
เป็นคู่ค่ะ
เอาคู่ก็เอา ท่านผู้ชมเอานี่ รางวัลที่ 1
เอาเป็นหยังบ่าวเฒ่าคือมัก 47
มักคือซื้อ มักเห็นเลขมันงาม
โอ้ เห็นเลขมันงามติ
เอานี่ท่านผู้ชม
เอาไว้ก่อน อันนี้ของเจราชบุรีนะคะ
เอา
อันนี้นี่ เก็บท่อกัน
บ่าวเฒ่าจะลงของเซียนโอเล่นะครับ ว่าจะลงของเพิ่นเดี๋ยวข้าตะคุยกับแม่หมูเรื่องของเจราชบุรีนะครับ เลขหลักของเพิ่นนะครับ เดินดี
แม่หมูอย่าบัง
แม่หมูกะ เออ เจ้าก็เอียงไปทางพุ่นมันแจ้งๆ จ้า เอฟซีแจ้งๆ คนทางพุ่นน้อยๆ นะท่านผู้ชม
คนผู้น้อยๆ
ป๊าด เต็ม
น้อยๆ ตุมุ
เออ คนทางพุ่นน้อยๆ อันนี้งวดที่แล้วนะครับ เลขหลักเลขเด่นเพิ่นเนี่ยเดินดี เดินดีทุกงวดนะครับ เลขหลักเพิ่น 603 0 มาหลักร้อย 3 ก็มาหลักสิบ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะครับเนาะ ย้ำว่าเลขหลักเพิ่นเดินดี เพิ่นให้มาแล้ว
อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะคะ อันนี้ของงวดนี้
งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เลขหลักเพิ่น 024 เด่นที่ 2 นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นเด่นที่ 1 1 ก็มาหลักร้อยอยู่เด้นะครับ เด่นตัวไหนมาตัวนั้น เพิ่นจับคู่ให้ 02 22 42 04 23 43 สามตัว 422 กับ 202 อันนี้เซียนโอเล่นะครับ สูตรเพิ่นสูตรมากกับดวง ท่านผู้ชม เลขหลักเลขเด่นเดินดีบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ หาผู้ใดมักกะหาลอตเตอรี่ นับแต่ว่าก็ติด 4 เพิ่นอยู่นี่ 4 งวดนี่ ของเจ ป๊าด ได้จักใบเกาะ
แปดใบ
แปดใบจ้ะ
เจราชบุรีได้ 143 ใบ ได้ 41 ห้าใบ
ตามจริงเพิ่นบอกว่าให้นี่แหละ เน้น
เน้น
41 ค่ะ เน้น 41
บ่าวเฒ่าเอา 647 ท่านผู้ชมเห็นงาม ก็เลยหยิบไปก่อน หาได้โชค
ข้างหน้าก็งามเลย
แต่ว่าเจเขาเป็นเออๆ มื้อนี้ท่านผู้ชม
ฮ้อน
เออ ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน
เออ ใส่เจหันไอ้ เออ ใส่ไอ้ นั่งหันมาหันหน้าพี่ บอกว่าหันถูกแล้ว เจ้าปฏิยับเป็นหยังพุ่น เออ พุ่นน่ะ หันหน้าพี่เจมาเนี่ย
โอ้
เจให้ภาพให้เอฟซีมาเอาภาพเจแล้วหน้าปกให้เรางามๆนะ เจหันมาพี่ เออ
โอ้ย เจอยากหัว
บ่ต้องเอานั่นคือเจ เอาหันหน้ามาพี่เจ เออ พุ่นน่ะ
โอ้ย
เอฟซีเจเรา
มื้อนี้ฮ้อน บ่าวเฒ่ามันฮ้อน
แล้วเป็นอีหลี ซุ่มจังใดกับมื้อนี้
ฮะ แต่จังซี่ล่ะ
คือเป็นคือน้ำหูน้ำตาจะไหล
มันฮ้อน
มันฮ้อนติ
เป็นประจำของเจแต่ละมื้อ
เจ นางแมวเจ
ฮะ
นางแมวหยังเกาะ
นางแมวยั่วสวาท
เบย
เบย
คือปีศาจหุ่นเซ็กซี่
เซ็กซี่
บู๊ย ร้องเพลงใส่น้ำ
ตาย ตายแล้วตาวินมื้อนี้
นางแมว
นางแมวแล้วตาวินเจ้ามื้อนี้
ขำๆ ขำๆ
เออ ม่วนๆ กัน
ม่วนๆ กัน เว้าม่วนกัน
คุยกันแรง
ค่ะ
มันมีผู้เว้าหยอก มีแต่เว้าหยอก
มื้อนี้ได้ มื้อนี้ได้หยังกินแลงล่ะเจ
เอ้า
แกงปลาค่อน้อย
แกง อันเจ๊บ่เจ๊แกงหน่อไม้ส้มไว้อยู่หั่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้ออกเมนู
จ้ะ
มื้อนี้จะย่างแล้วก็ตำบักหุ่งใส่บักกอกแซ่บย่า
โอ้ เอามื้อนี้ผ่านรถ ผ่านต้นบักกอกอยู่เด้ ต้นแซ่บเขาเจ้านั่น เห็นมันหล่นอยู่ฟ้าวแฮง กลับขึ้นมาบ่เห็นจ้อย
บ่เอาหมูขึ้นมาเอาหมูเอฟซี
ขึ้นเจ๊สิเอาขึ้น
ค่ะ
ไปท่านผู้ชมนะครับ ย้ำนะครับ เจ๊ราชบุรีนะครับ เพิ่นเอา 1441 เอาหมดไอ้ 647 บ่าวเฒ่า อันนี้ของเซียนโอเล่นะครับผม เซียนโอเล่เลขหลักเลขเด่นเดินดีนะครับท่านผู้ชม เพิ่นเน้น ตัวเน้นเพิ่น 02 กับ 04 นะครับ ตัวเน้น 02 กับ 04 ตัวรองคือ 22 นะท่านผู้ชมเด้อ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าวงกลมให้นะครับผม เห็นแล้วครับท่านผู้ชม ตัวเน้นคือ 02 กับ 04 ตัวรอง 22 กับ 42 นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
เอาค่ะผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอตามนี้นะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนำเจ๊นะคะ บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะผู้ชม เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะคะ เอา มากินข้าวแลงนำกันนะคะท่านผู้ชม อ่ะ เฮ็ดหยังอีกบัดนี้เจ๊
ย่างหมูตัว
เอาหมูขึ้น
ได้ละหมู
ขึ้นเจ๊ขึ้น
ค่ะ
ขึ้นเจ๊
เอาสารวนอ่อนอัวกันอยู่บัด
สารวนกันอยู่นี่แหละท่านผู้ชม
เอา แต่ละคน
เอา อันนี้หูหมูคือข้อหมูย่างอะ
หูหมู
หูอย่างเดียว
หูอย่างเดียว หูกับ มันแนวอื่นของหมูดอก หูหมูเจ๊
หูกับลิ้นบ่
หูหมูแต่ไม่ใช่
เออ มีลิ้นนำ
มีลิ้นนำ
มีลิ้นนะ มีลิ้น
โอ้ ลิ้นหมูด้วย
ลิ้นหมู นี่ลิ้นหมูท่านผู้ชม อันนี้
กำลังจะขึ้นเตา
ไฟพอดีเนาะ
3 ทุ่มจะกินก็ได้เจ๊
เอาบ่ยาก
อันนี้ลิ้นมันท่านผู้ชม อันนี้ลิ้นหมู
ลิ้นหมูไม่ใช่ลิ้นมันค่ะ
ได้ลิ้นเดียว เพิ่นมีลิ้นเดียว
โอ้ เพิ่นขายราคาเดียวกับเนื้อบ่บ่าวเฒ่า
บ่ครับ เพิ่นสั่งเพิ่นขายจังได๋บุลิ้น เอาได้ลิ้นหนึ่ง 45 บาท อันนี้หูหมูสองหู พวกกะหลายเลย อันนี้ 100 กว่าบาท 170
ปัดเต็มเลย จังได๋จะกินเหลือ เอา ท่านผู้ชม จังมากินนำกัน
เนาะ เอาหูมันลง
ค่ะ
นี่บ่ค่ะ
จังมากินข้าวแลงนำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูค่ะ ขอบคุณเจ๊ราชบุรีนะคะ แล้วก็เซียนโอเล่นะคะ ให้ได้โชคได้หมานำกัน เจ๊ราชบุรีเพิ่นก็บ่ให้บอกดอกค่ะผู้ชม แต่ว่าแม่หมูอดบ่ได้นะคะผู้ชม เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ